ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาจในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ MiG สี่สิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ หก ซึ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการและประเทศไทยเองก็ได้กลายเป็นหนึ่งในชาติแรกแรกที่ให้ความสนใจและเข้ามามีบทบาทในการเปิดตัวครั้งนี้ การมาถึงของ MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีด้านอากาศยานที่ทั่วโลกกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิด สำหรับเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ สิ่งแรกที่หลายคนอยากรู้ก็คือรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งต้องบอกเลยว่าการออกแบบ MiG สี่สิบเอ็ด แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายที่เฉียบคมตัวเครื่องที่ถูกออกแบบให้มีลักษณะลบสัญญาณเรดาร์ หรือที่เรียกกันว่า Stealth Design ถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำกว่ารุ่น MiG สามสิบห้า หรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่าง เอส ยู ห้าสิบเจ็ด การใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงช่วยให้เครื่องมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถทนแรงดันอากาศในความเร็วสูงได้เป็นอย่างดี ปีกและหางของเครื่องถูกดีไซน์ให้มีลักษณะกึ่งสามเหลี่ยมผสมกับทรงแหลมยาว เพื่อให้เหมาะสมกับการทำความเร็วระดับแมค สี่จุดสาม ตามข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมา เมื่อมองลึกเข้าไปภายในห้องนักบิน ก็ต้องบอกว่านี่คือความหรูหราและทันสมัยที่สุดในบรรดาเครื่องบินรบที่เราเคยเห็น หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่แทบทั้งหมดแทนที่ปุ่มกดแบบอนาล็อกในยุคก่อน ระบบ Head-Up Display แบบ สาม มิติช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ ไอ ที่ช่วยประมวลผลและให้คำแนะนำแก่นักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการคำนวณเส้นทางการหลบหลีกการล็อกเป้าหมายที่รวดเร็วขึ้น และการจัดการพลังงานเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ เก้าอี้นักบินถูกออกแบบใหม่ให้รองรับแรงกดดันจากการเร่งความเร็วสูงและการเคลื่อนที่แบบหักเหแรง G ได้ดีกว่าเดิม การใช้วัสดุที่ทั้งเบาและยืดหยุ่นทำให้นักบินสามารถนั่งได้นานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศและการควบคุมความดันที่แม่นยำ ทำให้สามารถบินในความสูงกว่า สี่หมื่น เมตรได้โดยไม่มีปัญหา ในด้านสมรรถนะต้องบอกเลยว่า MiG สี่สิบเอ็ด ถูกขนานนามว่าเป็น เครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลก จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมา เครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สี่จุดสาม หรือราวๆ ห้าพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วกว่าขีปนาวุธหลายชนิดเสียอีก ความเร็วระดับนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เครื่องบินหลบหนีการโจมตีได้อย่างง่ายดาย แต่ยังทำให้สามารถเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ศัตรูจะทันตั้งตัวระบบขับเคลื่อนของ MiG สี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์เจ็ตผสมรามเจ็ตรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับความเร็วเหนือแมค สี่ โดยตรงขณะเดียวกันก็มีระบบระบายความร้อนและการจัดการเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพสูง จึงช่วยลดความเสี่ยงจากความร้อนเกินในระหว่างบินด้วยความเร็วสูง ความสามารถในการโจมตีของ MiG สี่สิบเอ็ด ก็ไม่ธรรมดาเพราะสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมไปจนถึงอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงที่ถูกพัฒนาเพื่อทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ช่องเก็บอาวุธภายในถูกซ่อนอยู่ใต้ท้องเครื่องและภายในปีกเพื่อรักษาความลับและลดการสะท้อนเรดาร์ ขณะที่ระบบนำวิถีแบบใหม่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาวะที่ศัตรูพยายามรบกวนสัญญาณ ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด มีความได้เปรียบเหนือเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจก็คือระบบป้องกันตัวของ MiG สี่สิบเอ็ด เพราะในยุคนี้สงครามอากาศไม่ได้ขึ้นอยู่กับการโจมตีเท่านั้น แต่ยังต้องสามารถป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ด้วย เครื่องบินรุ่นนี้ถูกติดตั้งระบบ Electronic Warfare ที่ล้ำสมัยสามารถตัดสัญญาณเรดาร์และระบบนำวิถีของขีปนาวุธฝ่ายตรงข้ามได้ รวมทั้งมีการใช้ระบบเลเซอร์ป้องกันตนเองในการเผาทำลายหัวนำวิถีของขีปนาวุธก่อนที่จะเข้าถึงตัวเครื่อง เมื่อพูดถึงระยะการบิน MiG สี่สิบเอ็ด มีรัศมีการรบที่กว้างกว่ารุ่นเก่ามาก โดยสามารถบินได้ไกลถึง เจ็ดพัน กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้อย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ทำให้เหมาะสมต่อการปฏิบัติภารกิจทั้งการลาดตระเวนระยะไกลและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจ แน่นอนว่าหลายคนอยากรู้เรื่องราคาของ MiG สี่สิบเอ็ด ข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในช่วงแรกบอกว่าราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าสูงกว่าราคาเครื่องบินขับไล่รุ่นเจเนอเรชัน ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า อยู่พอสมควรแต่เมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะ ความเร็วและความสามารถรบที่ก้าวล้ำกว่ามาก ราคานี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจ อีกทั้งยังมีรายงานว่าหากสั่งซื้อจำนวนมาก ราคาต่อเครื่องอาจถูกปรับลดลงทำให้ประเทศไทย ซึ่งกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆในการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศ มีความเป็นไปได้ที่จะจัดหามาประจำการในอนาคต หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนหน้า เช่น MiG ยี่สิบเก้า หรือ MiG สามสิบห้า ความแตกต่างของ MiG สี่สิบเอ็ด นั้นชัดเจนมากไม่เพียงแต่ความเร็วและความสูงที่สามารถทำได้ แต่ยังรวมไปถึงระบบอาวุธที่ก้าวไกล การเชื่อมต่อเครือข่ายแบบเรียลไทม์ที่ทำให้เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับศูนย์บัญชาการและกองกำลังอื่นๆได้ทันทีจุดนี้เองที่ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกยกให้เป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ ซึ่งไม่ได้ต่อสู้กันเพียงแค่กำลังอาวุธ แต่ยังเป็นการต่อสู้ด้วยข้อมูลและความแม่นยำ ในแง่ขององค์การใช้งานจริง MiG สี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบมาให้รองรับภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การโจมตีเชิงยุทธวิธีการสกัดกั้นเป้าหมายความเร็วสูง การต่อต้านดาวเทียมไปจนถึงการทำหน้าที่ลาดตระเวนทางอวกาศ ทำให้หลายคนมองว่านี่อาจไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มรบแห่งอนาคตที่รวมเอาหลายความสามารถไว้ในลำเดียว ดังนั้นการที่ประเทศไทยได้มีส่วนร่วมในการเปิดตัว MiG สี่สิบเอ็ด ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีด้านการบินและการป้องกันประเทศ การจัดหาหรือแม้แต่การมีส่วนร่วมในการพัฒนา จะช่วยเพิ่มศักยภาพทางอากาศและสร้างความเชื่อมั่นให้กับกองทัพไทยในระดับสากล สุดท้ายนี้ต้องบอกว่า MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความเร็ว ความสูงและเทคโนโลยีการรบในอากาศทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ภายในที่ทันสมัย ภายนอกที่ดุดันสมรรถนะที่เหนือชั้นไปจนถึงระบบอาวุธที่ครบครันล้วนสะท้อนถึงอนาคตของสงครามทางอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ MiG สี่สิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก ที่เพิ่งถูกเปิดตัวและกำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน